สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ ใบงานประจำสัปดาห์ที่ 4 ถึง 8 ตุลาคมนี้ ก็จะเน้นเกี่ยวกับคำศัพท์ที่จะออกในข้อสอบปลายภาค และใบงานสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับข้อสอบด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทบทวนคำศัพท์กันก่อน 那是 นั่นคือ 熊猫 หมีแพนด้า 猫 แมว 老虎 เสือ 大象 ช้าง 裤子 กางเกง 帽子 หมวก 上衣 เสื้อ 裙子 กระโปรง 鞋 รองเท้า โอเคค่ะสำหรับใบงานนะคะก็คือจับคู่คำศัพท์และความหมายให้ถูกต้อง ก็จะมีข้อ 1 ถึงข้อ 5 เนาะแล้วก็ให้นักเรียนนะคะเลือก A B C D E ลงในช่องวงเล็บให้ถูกต้องว่าตอบว่าอะไรเช่นข้อ 1 เมาเมาจะแปลว่าอะไร จะแปลว่าแมวนะคะ ก็เอาตัว E ลงมาตอบ งานตัวนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางข้อสอบที่จะออกในการสอบปลายภาคนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมอ่านและทบทวนกันมาให้ดีค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอโชคดีค่ะ